รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ตลาดสดพระราม4มาแล้วนะคะ วันนี้เราแบบเปิดกันริมแม่น้ำเจ้าพระยากันไปเลย อยู่ที่ท่าราชวงศ์ค่ะท่าเรือราชวงศ์เรียกว่ามาจุดนี้เป็นแลนด์มาร์คของเรื่องของการค้าขาย ถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยก่อนต้องบอกว่าจุดนี้เป็นจุดขึ้นเรือของการขนส่งสินค้าต่างๆ ทางเรือ พระบรมวงศานุวงศ์นะคะ เวลาถ้าเป็นแต่ก่อนจะเดินทางเองก็ต้องมาขึ้นที่ท่าเรือที่ราชวงศ์ตรงนี้เช่นกัน หรือแม้กระทั่งจะเดินทางไปต่างประเทศต่างๆนานาสมัยก่อนที่ยังไม่มีถนนสัญจรไปมาได้ก็ต้องมาขึ้นเรือที่จุดนี้เช่นกันนะคะ ดังนั้นจุดนี้เป็นย่านค้าขาย ใครที่จะมีการขนของขึ้นไปขายที่สำเพ็งอะค่ะเขาก็ต้องขึ้นจากขนจากท่านี้แหละ ดังนั้นร้านอาหารการกินต่างๆนานาที่อยู่ตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่ามีไม่ต่ำกว่า 20 ปีแล้วแน่นอนแต่ละร้าน ซึ่งหนึ่งในนั้นมีร้านหนึ่งเดินเข้าไปปุ๊บเจอเลย
ไปค่ะ เริ่มเลย วันนี้แม่หมวยรถเมย์จัดให้พาไปตำของดีคู่ท่าเรือราชวงศ์กับตำนานอันเลื่องลือถึงความอร่อยมากกว่า 30 ปี เอาใจสายต้ม ผัด แกง แล้วก็ทอดแบบครบจบที่เดียว
ร้านเจ๊ดาวข้าวแกงท่าน้ำราชวงศ์ย้ายเข้าไปอยู่ในร้านฮะ
แต่ก่อนเขาจะอยู่ตรงนี้
ย้ายตกใจหมดเลยย้ายเข้าไปอยู่ในร้านเอ๊ะเมื่อก่อนก็เป็นร้านแต่อยู่ตรงนี้ ตอนนี้ย้ายเข้าไปอยู่ในร้านที่ใหญ่โตขึ้นนะคะ ไปดูข้างใน โอ้โหสวัสดีค่ะเฮียกับเจ๊ดาวสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ถึงกับต้องเบียดตัวเข้าไปหาเจ๊ดาวกับเฮียกันเลยนะคะ เพราะคนเยอะมาก ช่วงเวลาพีคๆเนี่ย อย่าได้มาชวนเจ๊กับเฮียแกคุยเลย ไม่ว่างจริงๆ
ช่วงตอนเที่ยงนี่คือช่วงพีคคนเยอะมาก
ครับผม
พี่บอกรถเมย์ไปอยู่ตรงอื่นก่อนไปบอกไม่มีที่จะนั่งเขาบอกว่าโต๊ะแน่นทุกอย่างคือแบบ
อ่า
เป็นช่วงมารุมมาตุ้ม
ใช่ค่ะ ค่ะ
เนาะ
ทั้งพวก Grab LINE MAN เยอะมาก
อ๋อขายแกทางนี่โทรศัพท์ได้ยินเสียงติ๊ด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 ไม่หยุดเลยนี่คือ
ครับ
ใช่ค่ะออเดอร์มาออเดอร์เข้า
รับออเดอร์โหดเกิน ลูกค้าจากแอป Delivery เข้าไม่หยุด ลูกค้าหน้าร้านก็รอคิวรัวๆ ร้านข้าวแกงอะไรจะสุดปังเบอร์นี้
บอกเลยว่าข้าวแกงที่ร้านนั้นมากมาย คุณลองนับดูได้ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 นี่ฝั่งเดียว 11 ข้างหลังเราอีก โอ้โห วันวันหนึ่งนี่คือกับข้าวกี่อย่างคะ
ประมาณร่วม40อย่างครับ
ร่วม 40 อย่าง
ครับผม
ขายมา 30 ปี
ประมาณ30ปีครับ
30 ปีก็ขายเยอะอย่างนี้มาตลอดเหรอคะ
ครับผม
30 40 อย่าง
ครั้งแรกก็ทำน้อยหน่อยแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
ราคาเริ่มต้นที่ขายข้าวแกงนี่คือ 1 อย่างเท่าไหร่คะ
ก็ประมาณ40บาทครับ
40 บาทไปจนถึง
ครับ 50-60บาทไม่เกิน
ที่ร้านขายไม่เกิน100
ก็ราด2อย่างหมูเค็มนะฮะ
อ่ะ
ครับผม
หมูเค็มจะแพงหน่อย
น่าจะมีหมูเค็มอย่างเดียวอย่างอื่นก็ประมาณ50บาท ครับผม
เข้าใจได้ มีคนแบบตักมากที่สุดคือใส่กี่อย่างลงไปในจานนะคะ
ก็4อย่างมี5อย่างมีครับผม
ราดไปเลย
แล้วแต่ ได้ครับ
โอ้โห 4-5 อย่างไปเลยนะ
จะราด2อย่าง3อย่างหรือจะ5อย่างราดช่ำๆราคาก็ไม่เกินหลักร้อยเจ้าค่ะกินกันให้พุงแตกได้เลยอิ่มแบบสะใจอ่ะราดมาเลยกะทิหอมๆกับข้าวสวยร้อนๆ
อ่า ใหญ่เล็กค่ะกัน5ชิ้นค่ะ
ใหญ่เล็กคะกัน5 ชิ้น
อ่า ครับผม
ได้ไหมเนี่ย 5ชิ้น
ได้อีกชิ้นหนึ่ง
ได้อีกชิ้นหนึ่งเอาเล็กอ่ะ
ชิ้นใหญ่หน่อย
นี่
<laughs> โอเคครับผม
โอเคอ่ะเติม
เติมปลาดุกแล้ว
ปลาดุกมานี่เขาบอกว่าวันวันหนึ่งนะต้องใช้คำว่าขายได้แบบเยอะมากถ้าพูดเป็นตัวเลขวันหนึ่งบางทีลากไปเกือบหมื่นก็มีเหรอคะวันละเป็นหลักหมื่นก็มีอ่ะใช้คำนี้กันละกัน
ครับผม
เลิศเกินเฮียขาข้าวแกงบ้านๆแบบไทยๆที่ขายทั้งวี่ทั้งวันคนแน่นลืมบอกเลยหลักหมื่นนี่จิ๊บจิ๊บ
มันจะมีอาหารเบสหลักๆที่เป็นแบบเมนูประจำที่มายังไงกี่ครั้งฉันก็ต้องได้กิน
คือผัดเผ็ดปลาดุกครับ
มีทุกวัน
ครับลูกชิ้นปลากาย ผัดวุ้นเส้นหมูเค็มหมูแดดแล้วก็ไก่ทอดต้มยำขาหมู
ค่ะ ค่ะ
ต้มข่าไก่
เกือบทุกอย่างแล้ว
แกงส้ม
เห็นไหม
ขอยืมมือนับหน่อยค่ะ10 นิ้วที่มีนับไม่พอจริงๆเห็นเยอะๆแบบนี้เขาทำสดทำใหม่ตลอดทั้งวันเฮียบอกเองข้าวแกงที่อร่อยต้องร้อนออกจากเตาทั้งวันไม่ทำค้างไว้ให้เย็นกลิ่นอาหารที่นี่เตะจมูกลูกค้าสุดบอกเลย
เริ่มก็ประมาณ8โมงก็ร่วม10อย่างละถ้าเยอะจริงๆก็ประมาณ11โมง10 โมงก็30กว่าอย่างแล้วครับ
โอ้ ค่ะ
สมัยก่อนเคยขายอยู่ห้างคาเท่ก่อนครับแล้วก็ ไฟไหม้เลยเลิกกิจการ
ค่ะ ตอนนั้นก็ขายข้าวแกงเหมือนกัน
ข้าวแกงครับ
ค่ะ
ครับขาย
เลิกไปเลยเหรอคะกี่ปีคะตอนนั้น
เลิกเลยแล้วก็
คาเท่เขาไฟไหม้
ประมาณ30ก่อน30ปีอ่ะ
โอ้
แล้วก็มาขายตรงนี้ครั้งแรกก็ขายผัดไทยก่อนครับประมาณ
อืม
4-5 ปีแล้วก็เลิก เพราะว่าทำไม่ไหวมันผัดจนกระทั่งผัดไม่ไหวไงมัน
อืมค่ะ
ต้องผัดตลอดเวลา
ค่ะ
ก็เลยหันมาทำข้าวแกงเราเคยทำข้าวแกงมาก่อนลูกค้าก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆใหม่ๆก็ทำน้อยหน่อยเพิ่มขึ้นจนกระทั่ง
ค่ะ
30-40 อย่าง วันหนึ่งประมาณ
เยอะมาก
3-4 รอบทุกอย่าง
ก็ปรุงกัน6เตาไปเลยสิคะคุณในครัวเฮียจะมีลูกมือคอยช่วยแต่การปรุงรสชาติของอาหารแต่ละหม้อแต่ละกระทะเฮียคุมทุกขั้นตอนรสชาติจึงเป๊ะมาตลอด30 กว่าปีว่าแต่ไปร่ำไปเรียนสูตรมาจากไหนล่ะคะเฮีย
ได้วิชาจากแม่ที่นับถือกันน่ะชื่อแม่สุรีพงษ์เพ็ญชอบเขาจะสอนการทำกับข้าวบางอย่างอย่างปลาดุกกรอบข้าวคลุกกะปิน่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
คือว่าเขาเก่งทางด้านนี้เป็น
แม่สอนสูตรมา
สอนมาเป็นแม่ของเพื่อน
ค่ะ
ครับก็นับถือกันทำแล้วได้ผล ก็พัฒนาฝีมือขึ้นเรื่อยๆคือว่าก่อนนั้นเราสมัยเรียนหนังสือก็ชอบดื่มเหล้ากับเพื่อนแล้วก็เป็นคนทำกับแกล้ม
ครับ เราก็เลยมีฝีมือทางการทำอาหาร
แล้วก็ ครับผมพอเรียนจบก็สอนหนังสือได้ประมาณ4 ปี
โอ้เป็นคุณครูด้วยเหรอคะ
ครับผมมันไม่เหลือเงินเดือนมันน้อย ผมก็เลยมาขายอาหารลองขายอาหารดู
ค่ะ
ขายอาหารช่วงเย็นวันหนึ่งประมาณ4 ชั่วโมง กำไรวันประมาณ 400-500 บาทแค่4 ชั่วโมงเป็นครูสมัยก่อนนี่
เริ่มต้นที่เท่าไหร่คะ
เงินเดือน 2,965 ประมาณ 3,000 4,000 แต่ขายอาหารนี่วันหนึ่ง400ถ้าเดือนหนึ่งก็
เดือนหนึ่ง
เป็นหมื่นละ
ใช่
แค่4 ชั่วโมงถ้าสมมุติว่าเราคิดว่าถ้า8 ชั่วโมงนี่ ร่วม 20,000 กว่าถ้าเราขยันมาก12 ชั่วโมงนี่ก็
เราก็จะบวกเพิ่มไปอีก
ก็เลยขายอาหารลาออกเลยขายอาหาร ขายได้30 กว่าปี
จากอาชีพครูเงินเดือนน้อยตัดสินใจลาออกเดินหน้าสู่พ่อค้าข้าวแกงเต็มตัวต้องแบกรับความเสี่ยงหลากหลายอย่างดีที่ได้วิชาติดตัววัยเด็กมาทำข้าวแกงขายจนปังกลายเป็นร้านเจ๊ดาวข้าวแกงราชวงศ์ทุกวันนี้
ทั้งหมดบนโต๊ะวันนี้รถเมย์กินไปเท่าไหร่คะ
ประมาณ300 บาทค่ะ
สับตายแล้วแม่คุณ
มิสข้าวแกงวันนี้ได้แก่
หมูทอดชนะเลิศไปเลย เครื่องแกงที่เฮียพูดมันมีความเผ็ดร้อนแล้วลูกชิ้นปลาคือเด้งดึงเลย <laughs> คนมากินถล่มทลายขนาดนี้เพราะอะไรคะ
ค่ะ สะอาดอร่อยแล้วก็ถูกไม่มีเครื่องรางของขลังอะไรทั้งสิ้น
ใน1 นาทีได้ลูกบัวลอยประมาณ 1,344 ลูก
ถ้าจะให้ลุงมานั่งปั้นคงไม่ทันกินหรอกลูกค้าแน่น
ตลาดสดพระรามสี่ ตลาดสดพระรามสี่
ร่วมด้วยช่วยขายโดยเย็นเย็นเครื่องดื่มน้ำเก๊กฮวยผสมน้ำผึ้ง มาถึงร้านข้าวแกงเจ๊ดาวทั้งทีจะสั่งราด2อย่างคงไม่จุใจสั่งมาเลย10 อย่างเต็มโต๊ะแบบจัดเต็มมาแล้วต้องลองให้ครบ
ทั้งหมดบนโต๊ะวันนี้รถเมย์กินไปเท่าไหร่คะ
อ่า
ตุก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 
ประมาณ300 บาทค่ะ
สับตายแล้วแม่คุณ กินข้าว300 บาทหมายถึงว่าทำอันนี้มันไม่ได้สำหรับรถเมย์คนเดียว
ค่ะ
ถ้ากินงานขนาดนี้ได้หลายคนคือเรียกว่าอิ่มมากในราคาที่
ใช่ค่ะ
happy จริงๆกับข้าวส่วนใหญ่ก็จะประมาณสัก40 บาท
40 บาท 50 บาท
ใช่ไหมคะ ปกติข้าวสวยที่ร้านจานเท่าไหร่คะ
5 บาทค่ะ
5 บาทดูสิ
ค่ะ
เราเมื่อกี้จริงๆอันนี้ของรถเมย์กินนิดเดียวนะจริงมันพูนแบบเต็มแบบแน่นอิ่มอ่ะ คือราคานี่เห็นบอกว่าแบบไม่ได้อยากจะขึ้นอะไรสูงมาก
ใช่ค่ะ เราก็เห็นใจคนที่ เนาะไม่ใช่เรากินข้าวเหมือนกันใช่แล้วก็พอขายได้แล้วพอก็อยู่ได้เราก็อยู่
หาเช้ากินค่ำเหมือนกันอะไรอย่างนั้นใช่ไหม ค่ะ
อยู่กัน
เขาอยู่ได้เราก็จะยังอยู่ได้
เราก็อยู่ได้ใช่
ถึงแม้การจะมีการปรับราคาแต่ก็คือแบบขึ้นนิดหน่อยเพราะจริงๆถ้าถามว่าเอาเมื่อก่อนขาย6 บาท
ใช่ค่ะ
จนมาถึง12 บาทก็ขยับขึ้นมาทุกวันนี้ก็40
ใช่ค่ะ40
หายากนะคะจะเจอร้า ไม่ขึ้นราคาในยุคนี้เพราะอะไรก็แพงไปหมด ความใจดีของเจ๊อเนออยากให้ทุกคนได้กินของอร่อยอร่อยก็ยอมขายราคานี้เอาใจไปเลยรัวๆ
โอ้โหบอกเลยว่า มีท้าเป่าพ่นไฟออกมาเลยนะคะ มันเผ็ดแซ่บมากเลยอะค่ะน้ำพริกกะปินี่คือแบบเผ็ดร้อนอยู่ในปากเจ๊บอกว่าใช้พริกขี้หนูสวน
ใช่ค่ะ
มันเริ่มมาตั้งแต่อันนี้แล้วค่ะเมื่อกี้แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวานลูกชิ้น
ลูกชิ้นเครื่องแกงที่เฮียพูดมันคือเข้มข้นจริงๆมันมีความเผ็ดร้อนแล้วลูกชิ้นปลาคือเด้งดึงเลย นวดเองทำเองทุกอย่างเฮียบอกน้องเมื่อกี้นี้ ถึงเครื่องมากจริงๆ
แล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่หมวยต้องให้คะแนนแล้วล่ะค่ะ มิสข้าวแกงวันนี้ได้แก่เมนูอะไรคะ
หมูทอด ชนะเลิศมากเลยอ่ะมันเค็มกำลังดีแล้วมันก็แบบกรอบแต่เนื้อข้างในยังนุ่มอยู่อย่างเงี้ยเมนูขายดีของที่ร้านก็คือเมนูนี้อยู่แล้วชนะเลิศไปเลย
ก็มงลงหมูทอดไปเลยสิหมักอร่อยทอดได้แบบกรอบนอกนุ่มใน สมมงจริงๆ เห็นเป็นตัวแม่คุมร้านแบบนี้เจ๊เขาก็ผ่านจุดที่ลังเลในชีวิตมาเหมือนกัน
ก่อนหน้านี้คือเจ๊ดาวทำอะไรมาก่อนนะคะทำงานอะไรมาก่อน
อ๋อทำงานออฟฟิศค่ะ
ทำงานออฟฟิศ
ทำงานออฟฟิศก็เกี่ยวกับพวกหนังสือ
ฮะ
ทุกอย่างเลย
โอ้ทำหนังสือแล้วก็ออกจากบริษัทมา
จ้ะ ใช่ค่ะ
เพื่อมาช่วยเฮียทำร้านข้าวแกงด้วยกัน
ใช่ค่ะ
โอ้แล้วแสดงว่าตอนนั้นก็ต้องแบบคิดแล้วว่าถ้าสมมติออกจากงานที่มันเป็นงานประจำมันมีเงินเดือนแต่พอมาค้าขายเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแต่ละวันเราจะได้เงินเท่าไหร่
ใช่ค่ะ ใช่ถูกต้องก็ต้องสู้
แรกๆนี่เป็นยังไงบ้างคะเหนื่อยไหม
เหนื่อยมันไม่มีใครรู้จักอะเนาะมันก็เป็นไปได้ที่คนจะกล้ากลัวๆที่จะกินของเราไหมอย่างเงี้ยก็มีบ้างแต่ก็ผ่านมันไปด้วยดี
อืม อืม
นะคะ
ทั้งใจดี เก่ง ขยัน คุณสมบัติของตัวแม่จริง ๆ ค่ะ ที่เป็นตำนานได้ไม่ใช่แค่ความอร่อย แต่เพราะความเอาใจเขามาใส่ใจเรา คนย่านนี้ใครๆก็มาฝากท้องกันที่นี่ทั้งนั้นจ้า
เรียกว่าย่านนี้คือถ้าคนที่เป็นแบบคนหาเช้ากินค่ำอยู่สำเพ็งช่วยขนของย่านนี้คือมาฝากท้องฝากไส้กับแม่ได้เลย
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
ได้ไหม เราทำเพื่อการนี้โดยเฉพาะ
ใช่ค่ะคนแถวนี้ทั้งนั้นแหละสำเพ็งเปารัดคลองถมแล้วก็หัวเม็ดอะไรแถวนี้ก็มากินที่นี่หมด
อืม ข้าวแกงของเจ๊มี 30-40 อย่างคนมากินถล่มทลายขนาดนี้
ค่ะ
เพราะอะไรคะ
สะอาดอร่อยแล้วก็ถูก
อืม
นะคะสามอย่างแค่นั้นเอง ไม่มีเครื่องรางของขลังอะไรทั้งสิ้นไม่มีค่ะ
อยู่ที่ความขยันและอดทน
ถูกต้อง
อาหารต้องสะอาดและปลอดภัย
ถูกต้องวัตถุดิบต้องดี
อร่อย
ชิมแล้วยังคาใจเขาทำยังไงกับข้าวถึงเครื่องถึงใจขนาดนี้ ต้องขอล้วงสูตรเด็ดเคล็ดลับหน่อยละค่ะ งานนี้เจ๊ไม่หวงเลย แม่หมวยลุย
มาล้วงเคล็ดลับการทำหนึ่งในเมนูที่เรียกว่าอร่อยมากไข่ลูกเขยเราชอบกินมากนะคะแต่ไม่รู้ว่าเวลามันทำเนี่ยขั้นตอนวิธีการทำใส่อะไรลงไปบ้าง
ค่ะ
เมื่อกี้นี้แอบใส่ลงไปก่อนแล้วนั่นถามเอ๊ะน้ำมันพืชเหรอไม่ใช่
ใช่
ใช้น้ำมันอะไรนะคะ
น้ำมันมะพร้าว
ปกติเวลาเราใส่น้ำมันถ้าเป็นน้ำมันพืชมันจะปุ๊บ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 เลยจุดเดือดมันจะแบบเหมือนร้อนเร็ว
อ่าใช่ ใช่ค่ะใช่
แต่พอถ้าเป็น น้ำมันมะพร้าวพวกน้ำมันรำข้าวต่างๆพวกนี้เขาก็จะใช้เวลานานอันนี้ใช้ไข่เป็ด
ใช้ไข่เป็ดนะคะเราทำเป็น
จริงๆไข่เป็ด ใช่ไหมคะ อันนี้คือเราต้มมาก่อนแล้ว
ต้มแล้วต้มเป็นยางมะตูมนะคะเป็นยางมะตูม
ต้มมาแบบ ต้มแบบมะตูมแล้วเวลามาทอดอีกมันข้างในมันไม่สุกเหรอคะ
ไม่สุก
เอาละ
โอเค
หน้าตาดูดีตักขึ้นเลย นี่เลยค่ะหัวใจหลักอีกอย่างหนึ่งของไข่ลูกเขยจะต้องมีการใส่มะขามเปียก ซึ่งถ้าใช้มะขามเปียกตาไร่ทิพย์แล้วเราก็บอกเลยค่ะคุณว่าอร่อยมากๆคือต้องบอกว่าอาหารไทยมันมีเอกลักษณ์ด้วยรสชาติของมันเนี่ยค่ะมันมีความหลากหลายไม่ว่าจะเป็นหวานเปรี้ยวเค็มเผ็ด ซึ่งถ้าสมมติว่าเปรี้ยวเนี่ยแล้วคุณใช้มะขามเปียกของไร่ทิพย์เนี่ยนะคะต้องบอกว่าเขาเป็นมะขามเปียกแบบเข้มข้นคัดเลือกมะขามคุณภาพดีจากมะขามสายพันธุ์ดีที่สุดเลยทีเดียวมาทำรสชาติก็จะออกเป็นแบบเปรี้ยวอมหวานเหมือนคั้นสดใหม่ๆนะคะซึ่งเหมาะสำหรับการปรุงอาหารแบบเมนูเด็ดๆอย่างอะไข่ลูกเขยเอ่ยกุ้งทอดซอสมะขามเอ่ยแกงส้มผัดไทยอย่างเงี้ยส้มตำ
ใช่
ใส่ได้ทุกอย่างเลยหรือว่าบางคนอาจจะเอาไปชงอะค่ะชงดื่ม
ใช่ค่ะ
อันนี้มันให้ความรู้สึกแบบสดชื่นแล้วก็หอมมะขามด้วยเช่นกันนะคะดังนั้นเนี่ยต้องมีติดบ้านไว้มันเลิศมากอย่างถ้าสมมติแม่ทำที่ร้านเนี่ยใช้มะขามเปียกตาไร่ทิพย์ก็คือสะดวกใส่ไปเลยไหมคะ
ได้เลยค่ะ
เยอะไหมแม่ เยอะอยู่ได้ประมาณนึงเนาะ
เราก็เอาน้ำตาลทรายใส่นะคะ
โอเค
แล้วก็
มัน
น้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายแดงนี่จะทำให้เป็นเงา
อ๋อเคลือบมันอยู่ข้างนอก
ใช่น้ำตาลปี๊บจะทำให้รสเข้มข้นขึ้นแค่นี้เองค่ะ
แม่หนูเคี่ยวให้โอ้ตายแล้วมันแค่นี้วันหลังหนูจะได้ลองทำดู
ได้ค่ะ ไม่ยาก เคี่ยวไปก่อนนะคะเคี่ยวก่อนมันจะข้น
อ๋อต้องเคี่ยวจนข้นเลย
ใช่ค่ะต้องข้นเลยเอามาราดในไข่
อ๋อราดไม่เอาไข่ลงไปชุบ
ไม่เอาราดไปเฉยๆ
โห
โอ้โหเราเดี๋ยวชิมน้ำลองดู
ฉ่ำมาก ขอลองชิมน้ำก่อน
ร้อนนะร้อนร้อนร้อน เป็นไงเปรี้ยวหวานเค็ม
เปรี้ยวหวานเค็มเลิศ แซ่บแล้วก็ราดด้วยหัวหอมเจียวตราไร่ทิพย์เข้าไปอร่อยเหาะเลยค่ะกรอบอร่อย วันนี้ค่ะตลาดสดพระราม 4ขอมอบผลิตภัณฑ์ตราไร่ทิพย์ไปให้1กระเช้าค่ะ
ขอบคุณครับ
ช่วงหน้าต้องใจร่มๆไว้นะคะทุกคน เพราะต้องต่อคิวยาวเวอร์แถมได้ข่าวว่าเป็นตัวตึงย่านสงประภา
บัวลอยปิ่นเจริญ3ใช้เครื่องปั๊มยาปั้นเส้นบัวลอยถ้าจะให้ลุงมานั่งปั้นคงไม่ทันกินหรอกลูกค้าแน่น
ใน1 นาทีได้ลูกบัวลอยประมาณ 1,344 ลูก
ลูกค้าที่มาไกลสุดก็มีจีนเวียดนามอะไรอย่างเงี้ย มากินแล้วก็มีห่อกลับไปด้วย
สาขา2เปิดมา4 ปีแล้วครับผมเหมือนกันทุกอย่างครับผมต่างกันแค่เม็ด เจน2ก็ต้องแบบผมนี่แหละครับ นี่
ตลาดสดพระราม 4 ตล สดพระรามสี่
ร่วมด้วยช่วยขายโดย อิชิตันกรีนทีน้ำชาเขียวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว ตัวตึงตลาดสดวันนี้ อยู่ที่ตลาดหน้าหมู่บ้านปิ่นเจริญ3ถนนสงประภาดอนเมืองนี่เองค่ะ พาคุณผู้ชมมากินบัวลอยที่ไม่ได้ใช้มือปั้น คุณพระแล้วเขาใช้อะไรทำเม็ดบัวลอยกันล่ะเนี่ย
บัวลอยปิ่นเจริญ3ลุงน้อยประยุกต์ใช้เครื่องปั๊มยาปั้นเม็ดบัวลอย สมัยก่อนเขาจะใช้เป็นที่ปั้นยาเม็ดยาเม็ดลูกกลอนเราก็มาใช้อะแดปปั้น บัวลอยจะได้เร็วขึ้นเพราะสมัยก่อนเราใช้ปั้นมือมันช้า
ก็จะเป็นก้อนแบบเป็นแท่งๆเนาะ
จะเป็นแท่งๆ24 ลูกต่อครั้งถ้าจะให้ลุงมานั่งปั้นคงไม่ทันกินหรอกลูกค้าแน่น
ไงล่ะสมกับเป็นตัวตึงของวันนี้จริงๆแต่ที่ลุงน้อยพูดอ่ะแกไม่ได้เมานะคะดูภาพปลากรอบละกันเห็นมะคนต่อแถวจริงๆขนาดวันนั้นเราไปถึงลุงน้อยคือบัวลอยขายเกือบจะหมดหม้อแล้วนะคะเนี่ยบอกแล้วว่าตึงจริงร้านนี้ขาลุงน้อยอ่ะที่ตึงไม่ได้นั่งเลยจ้าเพราะแกขายดีมากและการใช้เครื่องปั้นยาลูกกลอนมาช่วยในการทำเม็ดบัวลอยของลุงน้อยในหนึ่งครั้งลุงจะกดแป้งขึ้นมาแล้วก็ดันออกใช้มีดตัดได้2 ครั้งครั้งละ12 แท่งนั่นหมายความว่ากดแป้ง1 ครั้งจะได้บัวลอยทั้งหมด24 แท่งหรือ24 ก้อนนั่นเองและถ้าจับเวลาใน1 นาทีลุงน้อยจะได้ลูกบัวลอยประมาณ 1,344 ลูกเร็วจริงบ้าบอ
เริ่มขายบัวลอยมาตั้งแต่ปี 2528 ก็ประมาณ 35-36 ปีบัวลอยของเราทำจากแป้งข้าวเหนียวแท้ 100% รับรอง ความนุ่มอร่อยสีของแป้งก็คือทำจากพืชธรรมชาติถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือมันม่วงแล้วก็ใบเตยฟักทองแครอทถ้าเป็นสีนี้นะบีทรูทสมัยก่อนสีสันมันไม่ค่อยเยอะขนาดนี้
มีแค่สามสี ใบเตยฟักทองแครอทเหรอ
แครอทนี้น้ำเชื่อมใบเตยส่วนมากที่เห็นก็คือถ้าเอาใบเตยมัดลงไปใช่ไหมอันนี้คือเราปั่นเป็นน้ำผสมไปเลยกะทิหวานมัน
กะทิลุงน้อยก็จะเตรียมมาจากบ้านเป็นถังๆแบบนี้ค่ะวันหนึ่งตัวตึงของเราใช้กะทิ20 กว่ากิโลโอ้ my god แล้วไข่ไก่ล่ะคะวันหนึ่งลุงน้อยใช้เท่าไหร่ไหนเล่าสิ
วันหนึ่งใช้ประมาณ 5-6 ถาดแล้วก็มีไข่เค็มเพิ่มมาอีกถ้าเป็นไข่เค็มจะออกเค็มๆมันๆ5 ขนาด
ไข่ ประมาณ 5-6 แผงแล้วแป้งอะคะพ่อ
แป้งก็ประมาณ10 กว่าโล
ต่อวัน
ต่อวัน ลูกค้าที่มาไกลสุดก็เหนือสุดแล้วก็ใต้สุดต่างประเทศก็มีครับ ที่ซื้อกลับไปต่างประเทศก็มีจีนเวียดนามอะไรเงี้ย
เขามากิน
มากินแล้วก็ มีห่อกลับไปด้วย
อย่างเมื่อกี้ก็บอกว่ามาจากเชียงราย
การันตีความเป็นตัวตึง ตัวบิดา ตัวมารดาที่ยืนหนึ่งเรื่องบัวลอยมากว่า 38 ปี ยืนขายที่สองประภาแต่โซเชียลพาดังเปรี้ยงปร้างไปถึงต่างแดนเลย สุดจริง
ถามว่าขายแบบนี้มันก็นานแล้วแต่มันมายุคหลังที่ว่ามัน มีชื่อขึ้นมาเพราะว่า มีโซเชียลขึ้นมาแล้วก็รายการนู้นรายการนี้มาถ่ายแต่ถ้าถามว่าเราขายอย่างเงี้ยเราก็ขายมาอย่างเงี้ยตลอดแต่ว่ามันคนไม่รู้จักมันไปไกลถึงขนาดต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย มันด้วยโซเชียลอะแต่ถ้าถามว่าความรู้สึกเราอะคือเราก็ขายของเราอย่างเงี้ย
ต่อไปเพิ่มเป็น20 โลไหวไหม
ไม่ค่ะไม่ไหวอะ ตอนนี้มีสาขา2แล้วอันนี้สาขา1สาขา2อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยห่างไป50 เมตรเป็นร้านลูกอะค่ะ <laughs> เป็นร้านลูกเอง
ผมเป็นลูกชายลุงน้อยป้ายุทายาทสาขา2ครับสาขา2เปิดมา4ปีแล้วครับผมร้านนู้นมีช่วงหนึ่งลูกค้าเยอะมากครับก็เลยให้เปิดตรงนี้เหมือนกันทุกอย่างครับผมทุกอย่างเลยต่างกันแค่เม็ด นี่คือเม็ดกลมของร้านสาขา2ครับผมใช้เครื่องครับผมลองทำแบบพ่อแล้ว มันทำไม่ได้ครับผมใช้แรงเยอะมาก ก็เลย ไปหาเครื่องแล้วผมก็มาอะแดปเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาเป็นเม็ด แบบนี้ของผม
ค้าถามเยอะไหมทำไมไม่แบบพ่อล่ะจะได้เหมือนกัน
ถามเยอะครับถามเยอะผมก็เลยบอกลูกค้าว่าเจ็บมือครับ มันกินเนื้อพี่แล้วก็ช้าด้วยกว่าจะได้แบบพ่อใช้เวลามากกว่าจะปั๊มเร็วแบบแกเจน2ก็ต้องแบบผมนี่แหละครับ
จะของเจน1หรือเจน2จะแป้งกลมหรือแป้งแท่งบอกเลยว่าบัวลอยปิ่นเจริญ3เป็นตัวตึงตลาดสดทั้งคู่เลยจ้าอ่ะปรบมือเพราะของเขานัวเหมือนกันนัวความกะทิความแป้งที่นุ่มลืมแล้วเขาก็จะมีเผือกนึ่งใส่ให้ในบัวลอยทุกถุงอร่อยเกรดใครเป็นสาวกบัวลอยห้ามพลาดร้านบัวลอยปิ่นเจริญ3ถนนสงประภาดอนเมืองปักหมุดมาโลดเขาเปิด 5 โมงเย็นถึง 3 ทุ่มไปช้าอดจะหาว่าไม่สะกิดวันนี้หมวยรถเมล์พาคุณผู้ชมไปอิ่มครบจบทั้งของคาวของหวานเสาร์หน้าตลาดสดพระราม 4จะพาคุณผู้ชมไปเช็คอินกินเที่ยวที่ไหนห้ามพลาดวันนี้สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้